ว้าว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ โอเค Can you tell me more about Pawit?
I believe you mean Pawit. Happy I could help, Pawit. Have a wonderful day.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Pawit Stuff
เย้วันนี้นะครับเรามาทำอะไรกันครับ Pawit
ทำหมวก Ironman สุดเจ๋ง
ว้าว อันนี้มันทำมาจากอะไรครับเนี่ยหมวกเนี้ย
ทำมาจาก 3D Printer A1 Mini แล้วก็ control ด้วย ChatGPT
เรามาลองทดสอบกันเลยไหม
ทดสอบกันเลยสิ
อย่างนั้นมาทดสอบกันเลย
โอเค
หลักการมันทำยังไงครับ Pawit
ก็คือ jarvis ที่ผสมกับ ChatGPT สิ่งที่
มันแตกต่างกับหมวกธรรมดายังไงครับ
แตกต่างกับหมวกธรรมดาก็คือ มันให้ 3D Printer ปริ้นมันไม่ได้แข็งเหมือนนั้นกับในหนัง
มันไม่ได้อ๋อมีไฟด้วยเหรอครับ
มีครับ
โอเค
ขับเคลื่อนด้วย servo motor ขนาดเล็ก ที่เชื่อมต่อกับไมโครบิต
ก็คือตัว Microbit จะเป็นตัวสั่งการให้ เปิดปิดได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ ตัว AI เนี่ย ChatGPT เนี่ยตัว AI เนี่ยมาสั่งการ
AI
โอเค เรามาลอง
แอปที่เราจะใช้ของ AI ก็คือ 11
Eleven Lab
11 Lab ใช่
ครับตัว Eleven Lab เนี่ยมันสามารถที่จะเจนเสียงเป็นเสียง
ก็ที่ เส้นเสียง
AI ขึ้นมาได้
แล้วก็เราสามารถเลือกเสียงของเราได้
ครับ ก็คือตัว หลักการก็คือตัวจริงๆแล้วมันจะใช้ตั่ว
ใช
esp32 นะก็ตัว controller เนี่ย จะส่งสัญญาณเข้าไปที่ตัว
ก็คือตัว
อินเทอร์เน็ต
Eleven Lab อ่ะเขาจะส่งไปที่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่งไปที่ ESP32 ให้ ESP32 มันเปิดหมวกนะครับ
ใช่
Hi, Pawit. I'm Jarvis, your AI Iron Mask.
นี่พูดแบบนี้
What can I help you today? Hi, Pawit. I'm Jarvis, your AI Iron Mask. What can I help you today?
Hi Jarvis, can you open the mask? Can you open the helmet?
All right, Pawit, as you wish.
ว้าว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ Hi Jarvis.
I'm glad. Greetings. What is your command?
Yeah, close the mask.
As you wish, Pawit. Whir click. The mask is now closed. Is there anything else I can do for you at the moment?
ว้าว โอเค ถามคนนี้Jarvis, who built you?
I was created by you, Pawit, a brilliant 7-year-old engineer from Plern Patana School. You are quite the inventor, just like your father. Is there anything else you'd like to know?
ว้าว
Are you
เขาฟังภาษา
there, Pawit?
ไทย ไม่ได้
Is there anything else I can do for you at the
นะครับ
ครับ
moment?
ซึ่ง
Can you tell him to open?
Open the mask.
I am ready for your command, Pawit. As you command, the mask is now open. Is there anything else I can do for you?
สั่ง
Close the mask.
Whir, click. It is done, Pawit. The mask is now closed. Anything else you need?
เออ Yes.
ว้าวโอเค Can you tell me more about Pawit?
I believe you mean Pawit, the one who created me. Well, Pawit is a 7-year-old student at Plern Patana School. His father is an engineer and his mother is a designer. Is there anything else you'd like to know about Pawit?
Okay, thank you, Jarvis. Bye.
Happy I could help, Pawit. Have a wonderful day.
ซึ่ง elevenlabs ที่ทุกคนจะเห็นว่ามันพูดแล้วนะครับ elevenlabs เขาไม่สามารถฟังภาษาไทยได้ ทุกรุ่นมีทั้งภาษาของตัวเอง ใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนี้เขายัง ฟังได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยยังไม่รองรับ เราก็เลยต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเคครับ
ก็ใน episode ต่อไป
ใช่ เราก็มา
เราก็
เจอกับอะไรดีเรามาทำอะไรกันดีครับ
มาเจอน่าจะมาเจอกับ esp32 อีกรอบ
เดี๋ยว EP หน้าเราก็มาทำตัว เรามาดูกันนะว่า วิธีใช้ 3D Printer เนี่ยทำยังไง ใช้ยังไง แล้วอะไรอีกดีครับ
แล้วก็ไมโครบีท
วิธีใช้ Microbit นะ
แล้วก็วิธีในการใช้ elevenlabs
elevenlabs ก็คือตัวที่มันพูดเมื่อกี้นี้นะ
ตัวนี้มันพูดได้กี่นี้
ครับ เป็น AI
ก็เป็น AI
ครับ EP หน้าเจอกัน
งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่
ภาวิท
ในภาวิสตาร์
ซับ EP หน้า
EP หน้า บ๊ายบาย
บาย
ถ้าใครรักพ่อแม่ของตัวเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์
ครับ
ที่กับกด subscribe ด้วย
โอเคครับผม
สองอย่างนะครับ